阿佩松米哦，阿德阿卡扎阿佩松米哦，拉哦拉扎阿卡扎德玛，唐胖扎呀阿玛米娘忙不扎亲阿达查娘亲我姐叫提玛波扎，提派哦那派比哦，提后那好比派那天真卡多呀哈德玛，拉那东桥派那东桥阿德提帕扎德玛，哈我阿德阿卡。
กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเนาะยินดีต้อนรับสู่ซอง AKHA NOI คือวันนี้เราก็อยู่ไทยตามเคยพี่น้องนี่แหละบรรยากาศซองทางคือเราได้นกตัวหนึ่งเนาะเราจะเอานกไปย่างกินนะนี่แต่กล้องน้อยเนาะเสียเบิ่งกัน นี่เนาะ นี่คือเออ นี่ครับสิไปย่างกินนกตัวนี้เป็นนกอันเขาเอิ้นว่านกอันนั้นนะเสียงมันจะฮ้องอย่างนี้ ประมาณนี้เนาะเสียงมันเนาะนกมันจะฮ้องแบบนี้เนาะคือเขาจะไปย่างกินพี่เคยได้พี่เคยได้ นี่ เขาจะให้ตากล้องนี่ย่างไป วิถีชีวิตบ้านๆอยู่ตามภูตามเขาพี่น้องเลย เขาสิไปย่างกินคือ วิธีการย่างแบบให้มันแซ่บคือต้องไปต้มก่อนต้มให้มันสุกๆแล้วก็จึง เอาอันไม่อย่างเนาะเครื่องหอมเครื่องปรุงไม่อย่างทาแล้วก็จึงไปย่างไอ้ที่ให้มันเหลืองๆกินจึงจึงอร่อยจึงแซ่บเนาะ โอเคตอนนี้เราจะกลับมาที่เทียงไห้กระท่อม คือตอนนี้เราจะให้ตากล้องน้อยนี่เนาะ เป็นผู้เฮ็ด โอ้ช่วยแมงมา ช่วยแมงมา
有苗啊，
เนาะวิธีการนั้นต้มง่ายๆคือ อ่าเนาะ ต้มให้มันสุกๆแล้วจึงไปย่างนะจึงแซ่บเนาะ คือโดยทั่วไป อันนั้นเท้าหรือว่าตีนของมันมันจะแดงสีแดงๆไว้ตัวนี้เนาะแต่ว่าเขาแบบ เผาไฟแล้วนะเผาไฟแล้วก็ ลอกหนังมันออก เนาะ เอาสิไปต้มให้สุกๆเป็นเมนูบ้านๆอยู่เทียงไฮพี่น้องเลย นี่คันบ่อยู่เทียงไฮก็อยู่เทียงนา คันบ่อยู่เทียงนาก็เทียงไฮชีวิตประจำวันก็มันมุน วนเวียนอยู่กับนี่แหละ นี่ตะกล้องน้อยเฮ็ดแล้วเลยนี่ โอเคเอาปะไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมงเนาะให้มันฟดให้มันสุกก่อนเราจึงย่างอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน เอาละทุกคนหลังจากที่เราใช้เวลาต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเนาะตอนนี้ก็มันสุกแล้วตอนนี้เราจะปรุงออกแล้วก็ จะเอาไปย่างอีกที่หนึ่งเนาะเพื่อให้เพิ่มรสชาตินะ เอาเครื่องปรุงไปยังใส่แล้วก็ ไปปิ้งหรือว่าไปย่างอีกที่หนึ่งนี่ นกน้อยของเรา มันจะห้องแบบนี้เนาะ โอเค ตอนนี้เราจะ เอาเครื่องปรุงผักหอมเอา เพชรแป้งนัวมีอย่างซ่าแล้วก็ไปย่างโอ้สุดยอดเลยเมนู เมนูนกย่างนกอยู่ป่าอยู่ไฮ ให้ตากล้องเป็นผู้เฮ็ด อันนี้รู้เลย
ไม่ใช่ใช่ไหม
เอาแล้วตอนนี้ให้ตากล้องน้อยเป็นผู้เฮ็ดเนาะ เขาเป็นผู้เบิ้งคนนี้
Ya da beno khala. Nona ya. Ya do
这样这样，也得进门了呢。
你把这个那天你们这话那这个。
这少来的这少，还是也得来来的呢。
嗯，
เมนูย่างนกอยู่ไฮ
嗯，对对给。
แล้วที่มันตัวดองดิ
อืม
คือคลิปนี้จะมีภาษาอาคาผลน้ำเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า ตากล้องนี้ <laughs> บุเคยว่าภาษาลาวอันใด
嗯嗯，那几个了，老是当，
น้องจะแบบ
这都当一当。
ยัดใส่คือคือผักหอมมันยังเอาจะยัดใส่ข้างในมันแล้วก็ไปย่างเนาะ แล้วคือคือต้อง
那当几还是烧一下。
กินมันยังก็แซ่บหมดทุกคนนะอยู่ป่าอยู่ภูอยู่ป่าอยู่ไฮ นี่ตอนนี้ตากล้องกำลังสีย่างนกเนาะ โอเคได้สุกแล้วสิกินน้ำเนาะ เนาะ
这个是长了。
你这样。
เด็กน้อยประมาณนี้เนี่ยอยู่บ้านนอกบ้านนาเนี่ยต้องเฮ็ดกินเองเด้อ เอาสิย่างไว้ประมาณสามสิบนาทีแล้วก็จึงกิน รสชาติของมันจะจะเปลี่ยนไปเนาะพอเวลาต้มแล้วก็
你给看就这样。
ต้มสุกแล้วก็เอาเครื่องปรุงมาปรุงนะมันจะ เอ้ตอนนี้สุกแล้วเนาะ จะให้ตากล้องเขากินก่อนเพราะว่าเราเป็นตากล้องมาตลอดเราไม่ได้กินนะ นี่คือนกบูหัวซื้อนกมันยังขั้นผู้เดียวหัวคอมเมนต์มาให้เนาะ นกเสียงที่มันห้องคือเมื่อกี้ที่ค่อยสาธิตอะเนาะ ประมาณนั้น เป็นไงยกขึ้นมาได้ มาจีจะไป สับยา อืม <coughs>
ไม่ทันนี่แกเบียร์ ได้เร็ว อะไรต่อช่วยรับหลายตัวดิ。